วันนี้เราจะพามาชมต้นเอบิวนะครับ ปลูกได้ไม่ถึง2 เดือนนะครับ ต้นเอบิว เห็นตะกร้าไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาชมว่า เอบิวถ้าเกิดว่า ปลูกแล้ว ครอบด้วยตะกร้า มันจะออกมายังไงนะครับ อันนี้ นี่หนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้เพิ่งปลูกซ่อมไป ต้นนี้ นี่ นะครับ คือเอบิวเนี่ยถ้าเกิดว่า ปลูกบ้านเราเนี่ย แนะนำนะครับว่าให้หา ที่บังแดด นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยปลูกแล้วก็ ไม่ครอบแบบนี้นะครับ ใบมันจะ เหลืองหมดเลย แล้วก็ นี่อาการมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ หลังจากครอบ ก่อนหน้านั้นไม่ครอบนี่เหลือแต่ก้านครับ นะครับ ครอบแล้วสวยขึ้นมาเยอะครับ อันนี้จะเห็นชัดนะครับ ถ้าเกิดไม่ครอบแล้วมันจะ นี่ครับ นี่คือปลูกพร้อมกันขนาดต้นใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตอนครั้งแรกที่ปลูกนี่คือเราไม่ได้ครอบ พอผ่านไปเดือนนึง ใบไหม้หมดเลย แล้วก็ใบเหลือง ผมก็เลยต้องหาวิธี ใช้วิธีครอบนี่แหละครับ เห็นไหมครับ